ทฤษฎี Dow ไม่อยากโดนล้างพอร์ตต้องรู้เรื่องนี้ก่อนนะฮะ วันนี้ Invest Tomorrow ครับนำข้อมูลนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลงทุนนะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่จะค่อยๆนำ แนวทางนะครับ แล้วก็วิธีการในการที่จะอ่านกราฟนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการลงทุนนะครับ เอาไปลงทุนได้ในหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของหุ้น พวกคริปโตเคอเรนซีก็ดี หรือพวก forex พวกทองอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับในส่วนของทฤษฎี Dow นะฮะ ก็มาจากคุณคาร์เลส Dow นะครับ ก็ถือเป็นบิดาของวงการเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนคิดค้นนะครับ ในส่วนของดัชนีราคาในการวิเคราะห์ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเป็นคนแรกนะครับ และต้นเป็นต้นแบบของการวิเคราะห์ในเชิงของกราฟทางด้านเทคนิคนะครับ องค์ประกอบของทฤษฎี Dow นะครับ ก็ประกอบไปด้วย หก ข้อสำคัญนะที่ มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะเอาไปใช้ต่อยอดนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของราคาเนี่ยมันจะสะท้อนอยู่ ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารต่างๆนะครับ พฤติกรรมของความต้องการของคนในตลาด ปัจจัย ทางด้านพื้นฐานนะครับต่างๆนะ Dow เชื่อว่าครับจะถูกสะท้อนราคานะครับอยู่ในกราฟอยู่แล้วนะครับ อยู่ในกราฟอยู่แล้วนะครับ อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองครับก็คือราคาเนี่ยก็ เคลื่อนไหวอย่างมีแนวโน้มนะแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ เป็น downtrend นะครับ เป็น uptrend นะครับ เมื่อมองภาพใหญ่แล้วครับ Dow เนี่ยนะ Dow ก็คือคุณคุณ คุณคาเลสนะคาเลส Dow เนี่ยนะครับเขาก็เชื่อว่าราคาเคลื่อนไหวไปเป็นอย่างมีแนวโน้มนะครับ ดูโดยมีแนวโน้มอยู่สองแบบนะครับ ก็คือตลาดขาขึ้นนะครับ หรือกระดาษ ตลาดกระทิงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตลาดขาลงหรือเป็นตลาดหมีนะครับ อีกทั้งครับในส่วนของทฤษฎี Dow เองครับก็มีแนวโน้มย่อยนะครับ ออกเป็น สาม แนวโน้มนะครับ หนึ่ง ก็คือหนักของที่เป็นตัว primary trend หรือแนวโน้มใหญ่นะก็คือ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ในสองก็เป็นเป็นลักษณะของเป็น secondary trend นะครับ แนวโน้ม ระยะกลางนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการพักตัวของแนวโน้มใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็เป็น minor trend นะครับ หรือเป็นแนวโน้มย่อยนะครับ ต่ำกว่า ห้า วันลงมานะครับ การเคลื่อนไหวของแนวโน้มย่อยครับ จะส่งผลต่อภาพใหญ่นะครับ จะไม่ส่งผลต่อภาพใหญ่นะครับ เป็นเพียง noise ของตลาดเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ สาม ครับ ที่ Dow ประกอบไปด้วยเรื่องของตัวราคาต้องยืนยันซึ่งกันและกันเสมอนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณขาขึ้นครับ หรือขาลงนะครับ ราคาที่เกี่ยวข้องกัน จะ ควรจะต้องมีการยืนยันทิศทางซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งการ เคลื่อนไหวในทิศทางนั้นน่ะอย่างอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยโดยในหลักทฤษฎี Dow ครับ เริ่มแรกนั้นก็คิดค้นว่าถ้าดัชนีของ กลุ่มที่เป็นกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับ ขึ้นนะครับทำ new high ในดัชนีนั้นครับในส่วนของที่เป็นตัวกลุ่มที่เป็นกลุ่มขนส่งก็ต้อง new high เช่นกันนะครับคือมันสอดคล้องกันเนาะนะถึงจะเป็นการยืนยันทิศทางขาขึ้นในหุ้นของสหรัฐอเมริกาครับเนื่องจากดาวครับมองว่าภาพรวมของ เศรษฐกิจ จะเป็นขาขึ้นจริงนะครับภาพ ใหญ่ต้องขึ้นไม่เช่นนั้นไม่ได้เป็นเฉพาะในส่วนของที่บางอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับส่วนต่อมาครับที่ดาวบอกอะไรครับปริมาณของ volume เนี่ยยืนยันทิศทางของราคาเช่นกันครับ เมื่ออยู่ในช่วงขาขึ้นนะ ก็ในช่วงของการขาขึ้นก็จะมีปริมาณของ volume ของการซื้อขายในปริมาณที่มากนะครับแต่ในช่วงของขาลงของการพักตัวของ volume ก็จะหดตัวลงนะครับและในทิศทางตรงข้ามครับเมื่อทิศทางเข้าสู่แนวโน้มของขาลงครับเมื่อมีการปรับราคาลงนะครับ volume ก็ควรจะเพิ่มขึ้นหรือหดตัวในช่วงของการ rebound นะครับก็สังเกตอีกอย่างนะครับก็คือปริมาณของ volume จะสูงสุดนะในช่วงของ ที่เป็นจุดสูงสุดของตลาดที่เป็นตลาดกระทิงนะครับหรือไม่ก็เป็นช่วงที่ เป็นเกิดการ panic นะหรือเป็นตลาดของตัวตลาด ที่เป็นหมีนั่นเองนะครับ ส่วนที่ห้าครับในราคาราคาปิดนะใช้ในราคาปิดเท่านั้นนะครับต้องเอาราคาปิดมาเป็นการยืนยันนะครับดาวเชื่อว่า ในราคาปิดของวันนะครับถือเป็นช่วงราคาที่สำคัญครับเพราะทั้งพวก day trade ก็ต้องปิดสถานะเมื่อสิ้นวันนะครับหรือกลุ่มที่เป็นนักลงทุนที่ เป็นเป็นพวก hedge fund นะครับต่างๆก็จะชำระราคา กันนะครับที่ราคาปิดทั้งสิ้นนะครับทำให้ราคาปิดนั้นเป็นส่วนสำคัญครับแต่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับจะทำอย่างไรนะครับซึ่งไม่ว่าจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ครับสุดท้ายครับก็ต้องมีเวลาที่ใช้ในการคำนวณราคา ที่จะนำมาชำระราคานะครับหรือเป็น Settlement Price นะครับเพื่อที่จะคำนวณกำไรขาดทุนคำนวณเงินลักษณะของที่เป็น margin ต่างๆนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่พวกกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มโบรกเกอร์นะครับ ทำ settlement นะครับมาแทนในการปิดราคาเช่นกันนะครับและสุดท้ายนะครับ องค์ประกอบนะครับก็คือแนวโน้มจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับพื้นฐานของเทรนด์นะครับพื้นฐานของเทรนด์ที่เป็น trend style หรือ trend following นะครับคือนะครับช่วง เชื่อว่าแนวโน้มจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มใหม่นะโดยดาวเนี่ยก็จะคาดการณ์ว่าแนวโน้มเนี่ยจะเกิดการเคลื่อนไหวในระยะเวลาเท่าไหร่หรือระยะเวลาไกลแค่ไหนนะครับแต่แค่รอสัญญาณนะครับการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับนั่น แหละถึงจะใกล้เข้าสู่การแนวโน้มของการปรับเปลี่ยนนะแนวโน้มต่างๆนะครับจาก high ขึ้นไปสู่ low จาก low นะครับจาก low ขึ้นไป high จาก high high ลงมา low นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะทำทำการ ที่เขาเรียกกันว่าตัว higher high นะครับ higher high นะครับทำ high ใหม่นะครับแล้วก็ทำ lower high นะครับหรือทำ low ที่สูงขึ้นนะครับแสดงว่าทิศทางขาขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าราคาลักษณะของที่เป็นการทำ higher low นะครับทำ high ต่ำลงนะครับแล้วก็ทำ lower low ต่ำลงนะครับแสดงว่าทิศทางเนี่ยก็จะไปสู่ของตลาดที่เป็นตลาดของ ตลาดกระทิงนะครับหรือทิศทางขาลงนั่นเองดังภาพที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะครับก็เป็น high higher high นะครับมีการยก high ขึ้นนะครับ แล้วก็ higher low นะครับก็มีการยก low ขึ้นนะครับอย่างเงี้ยฮะมันก็เข้าสู่ตลาดของที่เป็นตลาดหมีเนาะนะครับแต่กรณีที่เราเห็นเป็นหลักของที่เป็น lower high นะครับแล้วก็ lower low นะครับก็คือมี low ใหม่นะครับ low ใหม่ต่ำลง low ใหม่ต่ำลงอย่างนี้มันก็จะเกิดทิศทางของที่เป็นตลาดของตลาดของหมีนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นการลงทุนนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดติ่งแล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆนะครับจากช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเกร็ดเคล็ดลับนะครับเทคนิคเรื่องของการลงทุนมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านอย่างนี้นะครับเป็นประจำนะฮะก็ติดตามได้นะสักประมาณหนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะครับขอทุกท่านรวยรวยรวยครับ